One News ตรงไปตรงมา
จากนี้ไปเด็กนักเรียน 102 คนในตำบลบ้านต้อง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลไปกว่า 3 กิโลเมตรอีกต่อไป เมื่อนายพงศักดิ์ ปรีชาวิทย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เห็นชอบให้ตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู แล้วเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นป.1 ถึงป.6 โครงการนี้ได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ใช้งบประมาณจากราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬนำมาซ่อมแซมอาคารเรียนเดิม และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อให้เด็กๆมีการศึกษาขั้นพื้นฐานนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โอกาสนี้หลายหน่วยงานยังได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้เด็กนักเรียน และมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้ผู้มีอุปการะคุณแก่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู เป็นโรงเรียนตชด.แห่งที่ 4 ในจังหวัดบึงกาฬ มีครูทั้งหมด 7 คน เป็นครูตชด. 4 นาย และครูจากอบต.บ้านต้องอีก 3 คน มุ่งเน้นให้ความรู้ด้านการเกษตร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถพึ่งตัวเองได้ เพื่อใช้ประกอบอาชีพหลังจบการศึกษา
One News ตรงไปตรงมา